โฮโฮ
ช่วงเวลาแห่ง Festive Season วันลาและวันหยุดของทุกคนก็มาถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ถึง
BamBii แนะนำเลยให้มาชวนเพื่อนกันมาที่
ที่นี่
Galaxy Game Experience อยู่ที่ MBK Center ชั้น สี่ โซนเพื่อนบางคนไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเขาก็มีให้เช่าด้วยนะก็มีหลากหลายห้องมากๆเลยเขาแนะนำว่าให้มากัน
ที่มีเอ เอนะ ค่ะ
สามถึงห้า คน แล้ววันนี้ BamBii เองก็มาทั้งหมด ห้าคนแรกที่เล่นนี้ก็เบาๆนะคะ
เกม
น้องพนักงานเขาก็บอกว่ามันเหมือน
คะ
Squid Game แบบพี่มูกุ้งฮวาโกชีพี่ยาซิมนีกดปุ่มตัวเลขจากน้อยไปหามาก
ให้ตา
แต่ว่าดวงตามีสีแดงขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องหลบหลังเสานะจ๊ะแรกผ่านไปกลุ่มคนอาวุโสกลุ่มนี้บอกว่ามาเล่นบาสเกตบอลกันเถอะง่ายๆได้จบเกมเมื่อยแขนกันไปตามๆกันที่สุดห้องที่มีคนเล่นมากที่สุดนะเนี้ยก็คือเหยียบเจ้าเซอร์ที่พื้นแดงๆเขียวๆน้ำเงินสนุกมากค่ะทุกคนแต่ว่าเหนื่อยกันแบบแทบจะหมดพลังลมหายใจ
หัก เกม ที่ไหนได้ ใน เล มัน
ด้วยความที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็เล่นแล้วเล่นอีกเล่นซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยแหละก็คงจะเป็นห้องเกมที่ง่ายที่สุดก็คือเจ้าแพ็กแมนยืนเฉยๆและโยกย้ายส่ายสะโพกไปมาเลื่อนเจ้าแพ็กแมนไงล่ะลมจะ
ใจ นี่ค่ะ เป็น